สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนสาระเพิ่มเติมของระดับชั้นม หนึ่ง และม สี่ นะคะ ขั้นตอนแรกให้นักเรียนเข้าไปที่ Google ก่อนเลยค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า อาร์ เอฟ ซี เอส เค ดับเบิลยู กด Search ไปเลยค่ะ เลือกอันที่หนึ่งเลยนะคะ ระบบลงทะเบียนออนไลน์ เอส เค ดับเบิลยู อ่า กดเข้าไปก็จะขึ้นหน้าเมนูนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่ตั้งรหัสผ่านนักเรียนก่อนนะคะ ซึ่งรหัสผ่านนักเรียนนะคะ ก็จะมีประกอบไปด้วยข้อมูลเลขประจำตัวนักเรียน เลขบัตรประชาชน และรหัสผ่านการลงทะเบียนนะคะ วงเล็บตั้งเอง อ่ะ ใส่ข้อมูลไปก่อนเลยนะคะ ทีนี้รหัสผ่านการลงทะเบียนเนี่ย ให้นักเรียนตั้งเองใช่ไหม เราให้ขั้นต่ำ แปด อักขระนะคะ ซึ่งอาจจะประกอบไปด้วยตัวเลขล้วนๆ หรือผสมตัวอักษรภาษาอังกฤษตามที่นักเรียนถนัดได้เลยค่ะ ก่อนที่จะบันทึกข้อมูลนะคะ จำหน้านี้ไว้ก่อนเลยนะคะ อ่ะ พอขึ้นมันก็จะขึ้นว่าตั้งรหัสผ่านเรียบร้อยให้กดไปที่ตกลงนะคะ อย่าลืมว่าหน้าเมื่อกี้จำให้ดีนะคะ อ่า มาถึงหน้านี้ก็จะเด้งไปที่หน้าเดิมแล้วก็กด Home ค่ะ เพื่อเข้าไปล็อกอินนะคะ เข้าสู่ระบบเราก็กรอกข้อมูลที่เราได้ตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้ที่ครูบอกให้จำได้เลยค่ะ ถ้าใครจำไม่ได้ ต้องจำให้ได้นะคะ ตลอดการเป็นชีวิตนักเรียนสกวนะคะ นักเรียนจะต้องจำรหัสผ่านนี้นะคะ เพื่อใช้ตลอดการลงทะเบียนเรียนนะคะ และอย่าลืมว่าข้อมูลส่วนนี้ให้เก็บเป็นความลับนะคะ อย่าให้ใครร่วงรู้ กดล็อกอินเลยค่ะ อ่า มาที่นี่นะคะ ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ให้นักเรียนตรวจสอบด้านมุมบนขวาก่อนที่เป็นตัวหนังสือสีเขียวๆ ใช่ข้อมูลของนักเรียนหรือเปล่าเอ่ยนะ จะมีบอกชื่อนามสกุลแล้วก็ระดับชั้นที่นักเรียนอยู่นะคะ ถ้าใช่เข้าไปเลือกลงทะเบียนค่ะ คลิกเข้าไปก็จะกดลงทะเบียนเรียนนะคะ ก็จะเป็นการลงทะเบียนเรียนสาระเพิ่มเติมหน้านี้ก็จะขึ้นข้อมูลต่างๆที่นักเรียนต้องรู้นะคะ เช่น วันและเวลาในการลงทะเบียนของระดับชั้นนักเรียนนะคะ อ่ะ คลิกเลือก จะเห็นว่าจะมีแต่ภาษาต่างประเทศที่สองนะคะ ซึ่งเป็นรายวิชาเพิ่มเติมบังคับเลือกนั่นเองนะคะ เราจะต้องเลือกภาษาต่างประเทศภาษาที่สองไปก่อนนะคะ สมมุติ อ่ากรณีนี้เด็กชายจุนชันเลือกภาษาจีนนะคะอ่ะกดไป แล้วเราก็ต้องเลือกกลุ่มด้วยนะคะ ก็จะมีกลุ่มสามและกลุ่มสี่อ่ะเลือกสมมุติเลือกกลุ่มสามนะคะ กดลงไป ก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้นักเรียนได้ตรวจสอบรายวิชาที่ต้องการจะลงทะเบียนเรียนก่อนนะคะ ก็จะเป็นวิชาภาษาจีนหนึ่งกลุ่มสามระดับหนึ่ง ทับเจ็ดถึงสิบสี่คุณครูกฤษวรรณ นะคะ ก็จะมีข้อมูล ครูผู้สอนวันเรียนเวลาเรียนห้องเรียนจำนวนที่รับและจำนวนที่ลงแล้วนะคะ อ่ะถ้าเราคิดว่าโอเคแล้วนะคะ ตรวจสอบข้อมูลจนเป็นที่พอใจนะคะ เราก็กดเซฟต่อได้เลยนะคะ จะมีเครื่องหมายเซฟอยู่ด้านล่างนะคะอ่ะกดไปเลยค่ะ เพื่อทำการลงทะเบียนเรียนนะคะฟึบ ก็จะขึ้นหน้าต่างมาว่าลงทะเบียนเรียนเรียบร้อยแล้ว ให้กดตกลงไปได้เลยค่ะ เพื่อจะมาทำการเลือกรายวิชาสาระเพิ่มเติมอื่นนะคะ เลื่อนลงมา มันก็จะมีข้อมูลที่แจ้งว่ารายวิชาที่นักเรียนได้ลงทะเบียนเรียนไปแล้ว ในช่องในส่วนของตรงนี้นะคะ ถือว่า เป็นวิชาที่นักเรียนได้ลงทะเบียนไปแล้วสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะตรวจสอบเรียบร้อย ไปเลือกวิชาเพิ่มเติมอื่นๆได้เลยค่ะอ่ะกดตรงที่รหัสวิชาเหมือนเดิมค่ะ อ่ะจะเห็นว่า หลังจากที่นักเรียนได้ลงทะเบียนเรียนรายวิชาภาษาที่สองแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีรายวิชาเพิ่มเติมอื่นๆเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะ เนื่องจากว่ามีข้อบังคับว่าเราจะต้องเลือกภาษาที่สองก่อนนะคะ ทีนี้เราก็เลือกตามความสนใจได้เลยต่อได้เลยค่ะ ก็จะเป็น สนใจวิชาภูมิศาสตร์กายภาพประเทศไทยนะคะ อ่ากดเลือกต่อเลย คลิกปุ๊บแล้วก็อย่าลืมนะคะ เลือกกลุ่มทุกครั้ง อ่าก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้นักเรียนได้ตรวจสอบรายวิชา